ประเด็นร้อนออนไลน์ ภรรยาปฏิเสธการมีเพศสัมพันธ์หลังคลอด ถึงขั้นห้ามสามีดูเชียร์ลีดเดอร์ในทีวี เหตุผลชวนงง เรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ในชุมชนออนไลน์ Bobaedream และเป็นที่ถกเถียงอย่างมากของชาวเน็ต เรื่องราวชีวิตคู่ของชายคนเกาหลีรายหนึ่งกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนบนสังคมออนไลน์ หลังเขาออกมาเล่าว่า ภรรยาปฏิเสธการมีเพศสัมพันธ์โดยสิ้นเชิง นับตั้งแต่ตั้งครรภ์ และยังกำหนดข้อห้ามควบคุมสามีอย่างเข้มงวด จนชีวิตแต่งงานเผชิญวิกฤตหนักค่ะ ผู้เป็นสามีเปิดใจว่า ภรรยาของผมปฏิเสธการมีเพศสัมพันธ์โดยสิ้นเชิงหลังคลอด แต่ผมกลับไม่สามารถเป็นเช่นนั้นได้ เขาเล่าว่า เดิมทีทั้งคู่ไม่ได้มีแผนจะมีลูก แต่หลังการพูดคุยกันหลายครั้งก็ตัดสินใจมีลูก และรู้สึกซาบซึ้งที่ภรรยาให้กำเนิดลูกชายที่น่ารัก แต่ความต้องการทางร่างกายที่ไม่ได้รับการเติมเต็ม กลับกลายเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกค่ะ เขาเล่าต่อว่า ภรรยาได้หยุดมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่ทราบว่าตั้งท้อง แม้หมอและพยาบาลจะบอกว่าสามารถกลับมามีความสัมพันธ์ได้หลังคลอดหนึ่งเดือน แต่ภรรยายังคงปฏิเสธ แม้เมื่อถึงช่วงที่ลูกเริ่มคลาน เธอจึงยอมมีเพศสัมพันธ์เพียงครั้งเดียว ก่อนที่จะปฏิเสธโดยสิ้นเชิงพร้อมบอกว่า มันเจ็บและแสบเกินไป และถึงขั้นบอกจริงจังว่าอยากใช้ชีวิตที่ไม่มีเพศสัมพันธ์อีกเลยจนตาย ต่อมาภรรยายังยืนยันความคิดเดิม ด้วยการพูดซ้ำๆว่า เรื่องเพศไม่ใช่สิ่งที่ทำกับคนในครอบครัว คู่สามีภรรยาอยู่ด้วยกันด้วยความซื่อสัตย์และความผูกพัน และควรใช้ชีวิตในโลกที่ไม่มีเพศสัมพันธ์ นอกจากการปฏิเสธความสัมพันธ์ทางกายแล้ว ภรรยายังเริ่มควบคุมชีวิตสามีอย่างเข้มงวด เขาพูดต่อว่า อยู่ๆภรรยาเริ่มตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของผมทุกวัน และถึงขั้นเรียกร้องให้ตรวจสอบบัญชีเงินฝากด้วย ซึ่งเขายอมรับว่ารู้สึกเหมือนถูกจับตามองตลอดเวลา เหตุผลที่ภรรยาทำเช่นนี้ ก็เพราะไม่ต้องการให้เขาดูสื่อลามก หรือไปซื้อบริการทางเพศ เขาระบายว่า ภรรยาขอร้องให้ผมลบเรื่องเพศออกไปจากชีวิตคู่ แต่สำหรับผมเรื่องนี้สำคัญมาก ต่อให้ตายแล้วเกิดใหม่ ผมก็ยังเป็นคนที่ต้องการมันอยู่ สถานการณ์เลวร้ายยิ่งขึ้น เมื่อภรรยาเริ่มไม่พอใจแม้แต่เวลาที่เขาดูกีฬาที่ชื่นชอบ เขาบอกว่า ภรรยาหงุดหงิดใส่ผมว่าทำไมการถ่ายทอดกีฬาต้องมีภาพเชียร์ลีดเดอร์แต่งตัวหวาบหวิว จนตอนนี้ผมถึงกับดูเบสบอลไม่ได้แล้ว ภรรยาไม่ยอมให้เขามองแม้แต่ร่างกายของผู้หญิงคนอื่นในสื่อต่างๆ เบื้องหลังพฤติกรรมดังกล่าว อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับพื้นฐานศรัทธาทางศาสนา ภรรยาของเขาเติบโตมาในครอบครัวคริสเตียนที่เคร่งศาสนา เธอถึงกับร้องไห้ขอร้องให้สามีใช้ชีวิตคู่แบบ อยู่ด้วยกันโดยไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์ เพื่อดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามหลักความเชื่อ เขาเปิดใจต่อว่า ผมไม่สามารถลบเรื่องเพศออกไปจากความสัมพันธ์สามีภรรยาได้ แต่ผมก็ไม่อยากให้ภรรยาต้องฝืนใจทำเพียงเพราะผมอยาก เขาหวังเพียงแค่ว่าในเวลาที่เขาต้องการ ภรรยาจะมีความรู้สึกเดียวกัน เพราะเขาเชื่อว่านั่นคือแก่นแท้ของชีวิตคู่ แต่สิ่งที่เขาสิ้นหวังก็คือ ภรรยาดูเหมือนไม่อยากเปิดใจพูดคุยเลย ผมไม่รู้จริง ๆ ว่าต้องทำยังไงต่อไป ชาวเน็ตส่วนใหญ่แสดงความเห็นใจสามี โดยมีความเห็นว่าการไม่มีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมออาจมีผลเสียต่อสุขภาพผู้ชาย สอง แบบนี้ถือเป็นเหตุผลในการหย่าอย่างชัดเจน สาม ควรรีบตัดสินใจเรื่องอนาคตของทั้งคู่โดยเร็ว ในฐานะผู้หญิงเองก็เห็นว่าภรรยาทำผิดเต็มร้อย เครดิต อินไซต์ เครดิต Star Candys Ray